เดี๋ยวค่อยเอาประดับ SPL ไปใส่ไอ้ตัวต่าง ลืมเลยเฮียรีบ
เดี๋ยวผมลืมคัมภีร์ได้ยังไงวะ
เฮ้ยเฮียลืมฮิวเดี๋ยวฮิวก่อน สหายบอติดสหายบอติด ติดแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
อิทาจิ70,000
ไอ้เชี่ยดูดิพี่ดูของผู้หญิงดิน่ารักจัด ปีกผู้หญิงมันน่ารักจัด
โอ้โห เฮียโดนดาบตายสัตว์ ต่าง มากลางลุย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  ไม่ได้ปั๊มยาเฮียเมื่อกี้
โอ้โห <coughs> มันผมลืมกดอะไรบางอย่าง
กลางเด้อ
เลือดกดแล้ว คัมภีร์อะ
หมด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  ปั้นปั้นปั้นหน่อย
เชี่ยคุมน่ารักจัดอะ
ช่วยหน่อยโอ้โหตายเออ ต้องการแค่พริสน้องชาย
แค่พีทิ้งไว้ ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว
มัน
โอ้โหเดี๋ยว
วางพิษมันไว้หน่อย โอ้โหผมตายก่อนไอ้สัตว์ตีละระบาย60,000กว่า เฮีย
ไหนพี่ยังอยู่กลางอยู่ตรงไหนกัน
มากลางเนี่ยตรงปั้นเนี่ยมาต่างมามันมาแล้วเนี่ย ซัดอิทาจิก่อนเลย โอ้โหไอ้เหี้ยตายโดนยังโดตาย
อุ้ยแข็ง
โดนทวนแช่เลย
ผมแช่อีกรอบนึง
กลางเด้อ กำลังไปกำลังไปนนท์
โอ้โหผมตายทำไมผมตีเบาเบาวะ
พี่มันมี cooldown ด้วยเหรอแก้พิษอ่ะ
มี
ได้ครับ
ทวนทวนทวน
ผมลืมกดอะไรบางอย่าง
บักกุเต ไอแม็กไอแม็กนี่ไอแม็กตายหมดตายหมด ตายหมดคำหน้าเน็ตคำหน้าเน็ต
อิทาจิเข้าบ้านพี่
60,000กว่า
ไปพี่ลุย
ต่างพิษทวนหน่อยทวนทวนเอาทวนกันเดี๋ยวมันแช่
ลุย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 
เออ ต่างพิษละระบายเออ โอ้โหผมโดนพิษตายว่ะเหี้ย
ผมตีปั้นก่อน บักกุเต๋ตาย
ทวน
ตาย มันเห็นเซิร์ฟเกาหลีเขา
เฮ้ยตรงปั้นมันตรงปั้นมัน
buff ทวนอีกแล้ววะเนี่ย
โอ้โหตายเหี้ยโดนหมัด ไอ้เชี่ยคุมนี้แม่งแม่นกว่าคุมบวก30อีกนนท์ไอ้สัตว์ตีโดนทุกดอกอะ
เออรู้ไหมใช่ไหมใช่ไหมพี่รู้สึกปะ ผมรู้สึกว่ามันออกบ่อยมากเลยอะ
ตีโดนทุกดอกอะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หรือว่าถ้าพลังโจมตีมันเพิ่มเอ้ยพี่แดงหมดนะพี่แดงหมดไหม
หมอ หมอบ้านหน่อยหมอบ้านหน่อยแดงหมดแดงหมดต่างหมอบ้านหน่อยน้องชายไอ้เหี้ยมันแม่นกว่าคุมไอ้นั่น
ผมรู้สึกว่าถ้าพลังโจมตีมันเพิ่มแม่นด้วยพี่รู้สึกไหม
ไอ้เหี้ยโคตรแม่นอะไอ้สัตว์เออ
นะ เหมือนเราได้พลังโจมตีเพิ่มมามันก็เลยเพิ่มแม่นมั้ง ได้พลังโจมตีได้พลังป้องกันอ่ะ
เหี้ยโคตรแม่นไอ้สัตว์ทำไมมันแม่นงี้วะทั้งๆที่ค่า
มันผมว่ามันน่าจะมีปานปะปานอะไรบางอย่างที่ถ้าเราได้ damage เพิ่มขึ้นมันจะแม่นขึ้น
ดูดิไอ้เหี้ยตีโคตรแรงต่างแล้วระบาย
เนี่ยคุมนี้มันจะอยู่กี่เดือนวะ คุมนี้มันจะอยู่กี่เดือนวะ
โอ้โฮไอ้เหี้ยโดนทีละขีดหมุน
คุมนี้มันจะอยู่กี่เดือนวะ
น่าจะอยู่นานอยู่นะ
กูจะเวลพี่
3เดือนน่ะ3เดือนผมตายผมตาย
เอ
กลางกลางกลางเด้อ
อันกวางพี่ เอ
ต่างทุบอย่างเดียวเลยต่างทุบอย่างเดียวเลยไม่ต้องหมุน
พิษอย่างเดียวเลยครับแค่พิษเขาก็ตายกันเป็นเบื่อแล้ว
แค่พิษมันก็ตายแล้วอืม
ใช่
นี่สั่งมาแจกอยู่
อุ๊ยตาย
แต่ความสดใส
เสียงเหมือนแม่มาแล้วไปตู้ที่อะ
เดี๋ยวๆๆแป๊บเดียว
เดี๋ยวได้หรอก
ปากุเตพี่
ได้ เดี๋ยวๆพี่ผมตายผมตาย
ปิดแล้วปิดแล้ว
บักกุเตบักกุเต
ไอชวนไอแม็กครับโอ้โหชวนไอแม็กแช่เชี่ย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 เยอะเยอะโอ้โหนั่นไงพี่
โอ้โฮตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนิดเดียวโอ้โฮถ้าต่างพิษนี่หายหมดเลยเมื่อกี้
ทวนไอแม็กแช่
หายหมดทั้งวงอะ
ผมเดินเล่นลิ้นก่อนดิ ผมต้องเล่นลิ้นว่ะ
เดินเล่นลิ้นเดินเล่นลิ้น ตรงกลางตรงกลางเยอะสัตว์
เนี่ย iMac
ไอแม็กตายแล้วครับ
พิษเลยน้องชาย
เนี่ยละระบาย
ตามตามยังโดอยู่
กูจะเวลครับกูจะเวล
ละระบายต่างพิษเลย
ต่างพิษแต่ว่าเขาแก้ไปแล้ว แล้วก็ต่างแต่
ผมแก้พิษได้พี่ผมแก้พิษได้ผมแก้พิษ
ตายตายสวย สวยมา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 
เฮ้ยจัด
ลงปั้นมันเนี่ย
พี่ผมคอยแก้พิษผมแก้พิษ
โอ้โฮตายไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่เขาเยอะเกิน
ผมตาย ค้ำไม่ไหวว่ะ ต้องให้ต่างช่วยพิษอะ เดี๋ยวต้องเอาของมาใส่ตัวต่างก่อนไอ้สัตว์เอ๊ยมันจะได้เล่นง่ายๆตรงปั้น
โอ้โห
บักกุดเต
พิษแล้ว พิษแล้วพิษแล้ว
เออ โอ้โฮไอ้เชี่ยถ้าแก้ไม่ทันนี่ตายเลยนะต่าง
ใช่พี่
โอ้โฮตาย
ตอนนี้เรามีปัญหาคือลูกแก้วไม่พอ
เออเดี๋ยวรีปานต่างก่อนลืมไอ้สัตว์ลืมรีทิ้งไว้ให้ ต่างพิษเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ย
ตั้ง มองไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวนะ สักคน
ดาบกูจะเวล
โอ้โห
อุ้ยโดนแช่เอาทวนก่อนเอาทวนก่อน
พี่แข็ง
ไม่มีคนซ้ำไม่มีคนซ้ำไม่มีคนซ้ำ
ทวน ตามอยู่ตามอยู่
พี่จูพี่จู
นินโอ้โหโดนบวก 12
โอ้โห ผมโดน
เนี่ยแม่งทุบทีเดียวหายหมดเลยว่ะไอ้สัตว์
บวก12แล้วโดนพิษ บวก 12แล้วโดนพิษสายหมดนะ มีคน
แม่งทุบ
มีอิชาจิตีหมอ เฮ้ยผมไม่เห็นอิชาจิเล่นกลางเลย
มา นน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 น
ผมต้องไปซัดอิชาจิซะหน่อยวะ
อุ้ยดูระบาย
โอ้โหผมตายก่อนไอ้เหี้ยพิษไม่โดนสหายหมด
ผมจะอิชาจิแล้ว
ครับน้องเจ้ ครับ
โอ้โหผมโดนสวน
อะ
แดงหมดพี่แดงหมดสหายหมด
มันถูกไหม หัวจ้าไป ได้
รอแดงแป๊บ
ครับ ไปเลย
เว้ย
โอ้ฟีวออยู่แป๊บ
เดี๋ยวไปต้อง
มาแดงแล้วนน
นะครับ ผมมาบ้านพี่
พี่ แล้วเข้าบ้านไปแล้ว
ทวน
อิชาจิคนเดิม
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ตายแล้วอิชาจิไอแม็กพี่
หลัง มัน
ไอแม็กไอแม็ก
ไอแม็กตาย
หมดไอ้กำลังไปในบ้าน
ตายแล้วครับตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไป
บากุเตะพี่บากุเตะตายเขาตายรัวๆแล้ว
ตายรัวมันยืนไม่ไหวอะมา
ผมไปตรงปั้นเขา นะแจ๊ะ ตรงปั้นเขาพี่ตรงปั้นเขา
หมุนหมุนหมุนทวนเอาทวนกันทวนกันทวนกันไหนมันได้เล่นเอาทวนทวนไอ้เหี้ยแต่แข็งหมด
ผมเอาไอแม็กก่อนทวนไอแม็กทวนไอแม็ก ทวนไอแม็ก เดี๋ยวตายแล้วตายแล้วพี่ซองดียองแดงอะไร
ฆ่าแล้วฆ่าแล้วบา
บากุเตะพี่
ไป
กุเตตรงปั้น กำลังโอ้โหไอ้เหี้ยนินสองแจ๊ะแม่งเข้าหลังว่ะ
บากุเตะวิ่งไปแล้ว
กำลังไป กำลังไป
อยู่ตรงกลางพี่ตรงกลางเราระบายพี่
ละระบาย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วตีไม่โดนอุ้ยสวย
ผมแก้พิษโอ้ยแข็งพอดีโอ้โห โอ้สวยจัด อย่างดี
ยังโด หลัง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 อิทาจิ
ตายเอจี
เออ
กูจะเวลพี่โอ้โห42
สวย แล้ว ตายไปดิเหี้ย ละระบาย
โอ้โหโดนแช่
ตรงปั้นตรงปั้นตรงปั้น
เชี่ยบ้านเราโดนแช่
นี่ไอแม็กตรงกลางพี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช่วย
เอาอยู่
มีระบายโอ้โ
แล้วมาช่วยแล้ว
โอ้โหละระบายไอ้เหี้ยตีแม่งไม่โดนว่ะสัตว์เอ้ย
ห
ไอ้แม็กในบ้านตายแล้วตายแล้วผมซัดแตกแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยโดนดาบสะท้อน โดนดาบสะท้อนเรียบร้อยเลย กลางเด้อ ไอ้เหี้ยกดผิดลงบ้านเฉย
โอ้เจ็บเจ็บ
เดี๋
เจ็บเจ็บเจ็บ
ยวผมไล่ไอ้เหี้ยนินเหี้ยนี่ก่อน
ผมเจ็บ
สองแจ๊ะเนี่ยอุ้ยโดนบวก12
โอ้โหเจ็บเจ็บ
มา กำลังไปกลางกำลังไปกลางกลางกลางเต็มเลย ไหนแม่งอยู่ไหนวะ
สหายผมจะหมดว่ะ
หายหมด ไอ้สัสหายหมด
อ๋อสหายมัน
ทวนไอ้แม็ก
ฉันยังไม่ชินกับการไม่มีใคร
นินไอ้แม็ก
ตรงนี้ฉันจะวัน
โอ้โหตาย
ฉันจะไป
สหายหมดนะ
ใช่พี่ผมเอาสหายแล้วเมื่อกี้ผมจัดอิทาจิไปแล้ว1-1
หายปะ
หายดิ1-1ชนะดิ
มา
คุมแม่นขนาดนี้
นี่ไงอิทาจิ
เอาดิต่างพิษเออสวยไป
ผมเอา iMac อยู่ครับตอนนี้
มันไม่ยอมไอ้นี่มันไม่ยอมพิษเว้ยอิตาจิอะ มัน
จริงๆเขาไปพิษหมอดิ
อุ้ยรูระบายตกเกิด
ทวน
โอ้ทวนยังไม่ล่วงทวนล่วงแล้วโอ้โหเกือบ
ปั่น ปั่นตายสอง
ยังดีพี่ยังดีแข็ง
ปั่นตายสอง เอาหมดแล้วผมฆ่าแนวหลังหมดแล้ว
โอ้โหแจม
นนท์
ผมตีป้อมมันนึงเฮ้ยมาเข้ามาเข้ามาบอกกูเตะ
บากุเตบากุเตไอ้เหี้ยไปโน่นแล้ว
ไปแล้วบอกกูเตะตีหมอแล้วเฮีย
ทวน
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
โอ้เขาวิ่งหนีไปแล้ว
ตายแล้ว
หนีไอ้สัตว์
หนีดีเขาวิ่งมาเจอแต่สีเราอะ
หนีหมด ไอ้เหี้ยยังดี ตาย ตรงปั้นมันตรงปั้นมันไอ้แม็ก โอ้โหตายว่ะ แดงหมดเด้อ
โอ้โหผมโดนสะท้อนทุย
ขอหมอบ้านหน่อยครับ
ผมโดนสะท้อน หมอผมอยู่เนี่ยผมฮิวหมอผมฮิวอยู่
ไอ้เหี้ยอิทาจิเอาหมอล้นเลย
ไป เอ๋ ยังดีพี่
มันไปโน่นแล้วอะ โอ้โหโดนสะท้อน
เอ๋ นั่นแหละ
เหี้ยหัวทิ่มพร้อมต่างเลยสัตว์
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
พอ skill ปุ๊บตายเลย
โอ้โห
พิษทิ้งไว้ได้อย่างเดียวอะต่างเดี๋ยวมันไม่มีประดับอะดิ ประดับกับยาไม่ได้กด
เข้าบ้านไปสองตัว
โอ้โหไอ้เหี้ย แดงละไอ้สัตว์เอ้ยแดงแบบไม่นี่ กลางนะกลางนะกลางเยอะสัตว์
โอ้โหเจ็บเจ็บ
ตาย
ผมรอด
ตาย ไหนอิตาจิไปไหน ตาย ตาย
โอ้
โอ้
รู
โหตาย
โหโดน
ระบาย
ตายด้วยเลย
โดน โดนข้างหลังเยอะเยอะมาก
ไอ้แม็ก
สหายเอ้ยอะไรหมดวะเนี่ย
สหายมีนะยาป่าเปล่า
อ๋อบัฟปั้นหมดว่ะพี่
หมดหมดในบ้านเคลียร์หมดกำลังออกไป
อยากได้บัฟปั้นว่ะบัฟปั้นหมด
จัดเด้จัด ให้หันตัวนี้หน่อย
จัดที่เขาหน่อย
แตก
ผมรอบัฟผมรอปั้นเกิดหนึ่งเฮ้ยไม่มีบัฟปั้น
หายไปไหนหมดวะ
เขาน่าจะไม่แดงกันมั้งนะ
ทวนทวนหลัง
พิดแล้วพิดแล้ว
โอ้โหผมตายก่อน เอ้ยต่างโดนหมัด
อ้อ
ต่างโดนหมัดตีอะเด็เมื่อกี้
<laughs> ทำไมหนังจอหนังมันไม่เห็นว่าโดนใครตีเลยนะ อยู่ๆก็ลงไปนอน
นอนดิ
โอ้ยเขาวิ่งหนีไปแล้วไอ้เหี้ยทวนวิ่งหนีไปแล้ว
หายหมด หายหมด
มันต่อยแบบบลูทูธ
ผมขอบัฟปั้นก่อน แดงผมหมดด้วยหายหมดแดงหมด
หายหมด เหี้ยเดี๋ยวค่อยเอาซัดไอแม็กก่อน
มันมาตีหมอ
โอ้โหซัดไอแม็กตายไอ้เหี้ยอิตาจิ
ผมเกินหมอผมเกินหมอ
แป๊บนึงนนท์เดี๋ยวลงช่วย
ผมแล้วผมเอาแดงแป๊บนึง
สหายไม่มี สหายมาละแป๊บนึงนนท์
นี่ผมอยู่ในบ้านผมรอแดงอยู่
อิตาจิเข้าไปแล้ว
เฮ้ยถึกไว้ทนไว้ถึกทน
ตามอิตาจิอยู่ตาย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  เหี้ยดาบไม่ตายนนท์ได้ยัง
ตายแล้วครับผมแดงแล้วดาบตายแล้ว
แดงนะ
ผมตามอิเชจิอย่างเดียวนะตอนนี้
มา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 
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
นินบักกุเต
ไอ้แม็ก
เอาอยู่เอาอยู่ไหนข้างหลัง
ล้มไปแล้วล้มไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โ
อีกหมัด
42ไอ้
หไอ้
อีกตัว
เหี้ย
เหี้ยโดนดาบแม่งมาแทงหลังวะไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยอิเชจิ98ตัวตีหมอเนี่ย
ตีหมอหมดเลย
98 ตัว
นนท์ ต่างระวังทวน
เออ อุ้ยโดนบวก12
โอ้โหตายก่อนไอ้สัตว์มันไอ้เหี้ยมันหมัดมันเร็วอยู่นะเนี่ย
อุ้ยโดนสะท้อนอ๋อ
เรียบร้อย มันอยู่ไหน
โอ้โห ผมอยู่บ้านอ่ะผมตีอิทาจิอยู่
เออแตก
ผมกันอิทาจิตีหมอแล้วตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยดูพี่ดูอิทาจิตีหมอไม่ดีแล้วพี่ดูแต้มดิ
แตกหมด โอ้โห
ไอ้เหี้ยแต้มห่างกันอย่างเยอะเขาหมอเลยดูดิ